ช่วงนี้บอกเลยว่าบันเทิงไทยรัฐของเราเนื้อหอมพอๆกับเราสองคนเลยนะคะดารงดาราแวะมาเยี่ยมเยียนกันเยอะเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเนี่ยมาเป็นแก๊งค่ะแก๊งนางฟ้านักปั่นนะคะน้องกอล์ฟ
อืม <laughs> ยังไงคะ อ๋อ อืม
สุรัมภาพร้อมกับเหล่านางฟ้านักปั่นที่มาชวนแฟนๆบันเทิงไทยรัฐไปร่วมกิจกรรมเชียงรายโรสคลาสสิก สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะงานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
อืมค่ะ
แปด พฤศจิกายนนี้
ทีนี้เนาะ
ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายสนใจก็สมัครกันด่วนๆเลยนะจ๊ะไปต่อกันเลยค่ะคนนี้เป็นเจ้าพ่อพระเอก เอ็ม วี อย่างหนุ่มนะคนนี้ฉัน
โอ้ยหล่อจัง
follow ไอ จี ไปเรียบร้อยแล้วเออ
เอาเหรอเออชื่อนะใช่ไหม
เห็นบอกว่าเขาเนี่ยเรียนจบ Product Production Design นะคะก็กลายมาเป็นพระเอกซีรีส์ค่ะด้วยความหล่อสไตล์ตี๋อินเทรนด์ค่ะก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักแต่ยังไม่ขอไปเล่นละครสายวายนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเชียร์กันเหลือเกินที่สำคัญตอนนี้โสดเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนค่ะ
ค่ะ เออ เอาเชอรี่มีสิทธิ์ลุ้นนะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีฮะ จริงๆเพิ่ง เพิ่งเลิกกันไป สามสี่ เดือนวายตอนนี้อาจจะอาจจะยังไม่ได้รับครับผมเพราะว่ามันมันค่อนข้าง เขาเรียกอะไรมันยังมันยังติดกับ character เรื่องเก่าอยู่
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะเชอรี
ค่ะเขาน่ารักอ่ะส่วนนี้ค่ะมากันสองคนเลยนะคะนักแสดงหน้าใหม่หนุ่มต้นน้ำ
่ เออ วิสวย ค่ะ
เปี่ยมชลกับสาวสวยสุดเซ็กซี่มุก พิชานาคนนี้ดังอยู่ในไอ
อืม
จี อยู่แล้วนะจ๊ะทำเอาหนุ่มๆตาค้างกับบทบาทตุ๊กตายางค่ะในซีรีส์
เออเออ
My Sex Doll ค่ะแหมเปิดตัวกันด้วยภาพน้องมุก้ใส่ชุดวาบวิวยั่วยวนสักขนาดนี้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ละครเหรอเนี่ย
เออ ซีรีส์ซีรีส์เจ้าตัวยืนยันบอกว่าตอนถ่ายจริงๆเนี่ยคือ
เออเหรอ
safe สุดฤทธิ์นะคะแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าพวกโรคจิตจะมาตัดต่อภาพเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนมาแล้วร้องปอทไปแล้วด้วยค่ะที่สำคัญสวยหมวยเอ็กขนาดนี้เธอบอกเลยว่าหัวใจยังว่างนะคะ
เออ
จริงๆแล้ว safe ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่ามุมกล้องออกมาแล้วมันก็หนูก็ตกใจเหมือนกันอุ้ยมุมกล้องออกมาก็
อืม
ก็ว้าวอยู่
แฟนเฟิร์นไม่ว่าเหรอคะมาเล่นแบบเนี้ย
ไม่มีค่ะ ถ้ามีคงไม่ได้เล่น
อ่ะคือหนูโส
<laughs> ใช่ค่ะ
ด สวยขนาดนี้รอดอะไรมาได้คะเนี่ย
ไม่อยากมีอ่ะ รู้สึกว่ามีแล้วปวดหัว ปวดหัว
กลัวจะมีแบบโรคจงโรคจิตทักมาอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ไม่มีนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็โดนเรื่องคลิปที่ปล่อยเอ่อตัดต่อไปแล้ว แล้วเราก็ดำเนินคดี ปรากฏว่าไม่มีใครกล้า
พี่แจ๊คสวยขนาดนี้ยังโสดเพราะเราก็อยู่ยากแล้วแหละ
ค่ะ เราจะหันก็สวยสู้ไม่ไม่เข้านะคะ
<laughs> เออ